แล้วเขาบอกว่ามีเซเว่นอีเลฟเว่นนำอยู่เทิงภูเขา เดี๋ยวแนมสิพามาเบิ่งว่ามีเซเว่น เออเดี๋ยวเพิ่นแบกขึ้นมาเทิงพี่ใด ว้าโถน้องจะแบกมาจังไดวะ เบิ่งอยู่ขนาด เอื้อยแบกแต่เปอันเดียวนี่ก็ยังเมื่อยพอแห้งโอ้เซเว่นอีเลฟเว่นหน่อยเพิ่นแบกขึ้นมาเทิงพี่เด้อพี่น้องเด้อจะหามาเองวะลูก
แม่นฮะ
โอ้เก่ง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 หลายโดย
ใหม่
นี่มีลูกค้ามาซื้อแหละเซเว่นอีเลฟเว่นโอ้เงินไทยเฮาก็รับบ่แก
จ้ะ
โอ้แบงค์ซะคือใบซะใบอันใบยี่สิบเฮาไหลจังได
หาค่ะ
โอ้ใบยี่สิบเฮาไหลห้าพันเนาะทุกคนห้าพันกีบเนาะ
NOMNAEM Channel ว่าซั้นว่าซานลุยเลย
อ่าสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุขานสบายดีท่านผู้ชมทางฝั่งลาวเฮาสวัสดีท่านผู้ชมทางฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮาฮอดอยู่กันที่ด่านหลวงหรือว่าด่านใหญ่บ้านหนองหลวงเมืองปากซองอ่าเมืองปากซองแขวงจำปาสักเฮาเนาะพี่น้องเนาะห่างจากประเทศบ้านเฮานี่มามาอยู่เอ้ย <laughs> ห่างจากนครปากเซตัวเมืองปากเซเฮานี่อยู่มาอยู่เทิงภูเขาอยู่เทิงด่านเด้อพี่น้องแล้วเขาบอกว่ามีเซเว่นอีเลฟเว่นนำอยู่เทิงภูเขาเดี๋ยวแนมสิพามาเบิ่งว่ามีเซเว่นอีเลฟเว่นน้อยนี่อยู่ไสเซเว่นอีเลฟเว่นไปถามเบิ่งก่อนเนาะว้าอากาศดีแรงโอ้โหแล้วก็สิมีนักท่องเที่ยวฝั่งประเทศไทยเฮาประเทศลาวก็หลายเนาะสบายดีโดยอ้าวเขาว่ามีเซเว่นอีเลฟเว่นน้อยอยู่นี่แม่นบ่โอ้นี่บ่เซเว่นอีเลฟเว่นป้าพี่น้องนี่ก็สมว่าน้อยอีหลีเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดเอาขึ้นมานี่
แบก
แบกใส่หลังบ่
แบกสะดัง
ป้าเพิ่นแบกใส่หลังขึ้นมาเนาะมีของมีน้ำดื่มมีเป๊ปซี่สปอนเซอร์มีอันเบอร์รี่เนาะทุกคนเนาะกาแฟกาแฟมีเบิดเลยแล้วก็มีขนมเนาะเออ <laughs> เขาได้ยินอยู่ลุมเพิ่นว่ามีเซเว่นด้วยนะคะอยู่อยู่ข้างบนตัวเองก็เลยว่ามันเป็นเซเว่นแบบไร <laughs> ตัวเองว่าเออแต่แท้มันเป็นของที่ว่าคล้ายๆว่าอยู่ในเซเว่นแล้วเพิ่นก็แบกขึ้นมาเนาะมีเป๊ปซี่นำมีอันนี้นำเด้อพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยเราจั่งสิมาซื้อช่วยเพิ่นอันนี้มีขนมนี่พี่น้องขนมขนมตะวันเด้อจักหน่อยเด้อเอื้อยสิมาซื้อช่วยกำลังกำลังขึ้นมาฮอด
พุดเด้อว่านา
โดย
อูเด้ออูเจ้า
เซเว่นอีเลฟเว่นเนาะพี่น้องเนาะเออ
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
นี่มีลูกค้ามาซื้อแหละเซเว่นอีเลฟเว่นโอ้เงินไทยเราก็รับบ่แก
จ้ะ
โอ้แบงค์ซะคือใบซะใบอันใบยี่สิบเฮาไหลจั่งใด
หาค่ะ
โอ้ใบยี่สิบเฮาไหลห้าพันเนาะทุกคนห้าพันกีบเนาะนี่เพิ่นขายโออิโซโออิชินี่เบียร์เหล้าเบียร์ลาวมีเบิดเด้อพี่น้องเซเว่นอีเลฟเว่นเนาะมีขนมเลพร้อมเออนักท่องเที่ยวเพิ่นก็เริ่มขึ้นมาแล้วเดะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว จักหน่อยแหนมสิพาไปย่างเบิ่งวิวอยู่บ่อนด่านหลวงเฮาว่าสิมีอิหยังแหน่เนาะทุกคนเนาะ นี่แหละก็คือแหนมหั้นก็ข้องใจแรงแหละเขาว่าอยู่เทิงเทิงหั้นมีเซเว่นอีเลฟเว่นย่างขึ้นมาฮอดไกลแรงเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นไกลธรรมดาเด้อบ่ไกลไกลหนึ่งเดะ <laughs> แบบประมาณสองสามชั่วโมงเนี่ยย่างขึ้นมานี่นะประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนี่แหละพี่น้องสุดยอดหลายเนาะพี่น้องเนาะคงอยู่เมืองลาวเมืองปากช่องเรานี่ก็มีหยังให้เที่ยวม่วนเดะไปเดี๋ยวเราสิพากันย่างไปต่ออันนี้บ่แม่นจุดที่ว่าแหนมนอนเนาะสิพาไปอีกเด้อพี่น้องเด้อไป หายสงสัยเลยล่ะเซเว่น อีเลฟเว่นน้อย
เออนี่
ตัวเองก็ว่าแม่นตัวใดวะเซเว่นนักท่องเที่ยวอยู่รุมเพิ่นว่าอันมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะคะอยู่ข้างบนตัวเองก็ว่าเขาสิเอาขึ้นมาจั่งใดวะ
นั่นแหละ อื
เออ
ม
เก่าอีหลีเนาะ
อืม
ของเรานอนอยู่พุ่นแม่นบ่
แม่นไปเลย
ไปอีก ไปเลย
ย่างเลยย่างก็ตัดตัดเลย
ไปพี่น้องไป
อืม
เออๆ
แต่ว่าเราสวนมาบ่หรือว่าเป็นเป็นแบบว่าแชตหากันซื่อๆ
แม่น แชตหากัน เออ ผู้ข้อยหั้นแชตหาผู้ชื่อน้อย
อ๋อ
เออแชตหาผู้ชื่อน้อยแล้วผู้ชื่อน้อย
โดย
อ่า บ่ได้ชวนเข้ากลุ่มหั้นนะ ก็เลยว่ามากับเพิ่นผู้เดียวแหละ
โดย
คิดว่าคันเดินทางผู้เดียวก็ เออ รถมันว่างเนาะ
โดย
ก็เลยว่าชวนเอาน้องสาวแล้วก็หมู่สองคนมานำ
ขับรถมาเอง
บ่ น้องชายเดะขับมาส่ง
โอ้น้องชายเพิ่นขับมาส่งแต่แขวงเซกองเด้อพี่น้องเนาะความว่าอยากมาเนาะ
อา แม่น <laughs>
ซึ่งว่าเพิ่นว่าหมู่ไสลุยน้อยหลายเออก็เลยมีทริปแบบทริปคนแปลกหน้ามาจอยกันเพิ่นก็เลยมานำเลย
โดย อามาจอยกัน มาหาเพื่อนใหม่
เออ
<chuckles> เราก็ได้ประสบการณ์ได้
โอ้ย
ได้วิว ได้เพื่อนใหม่
แม่น ป๊าโถ
คุ้มค่าแรง
เนาะงามอีหลี
อยากให้มา เอองาม
ทุกคนอยากให้มาอีหลีเด้อ
เออ
บ่ว่าสิเป็น
<chuckles>
ทุ่งกา
ยัง ยัง
งามกว่านี้อีกว่ะป๊าโถ
โอ้งามแรง
ป๊า
ต้องลองแหละ
เบิ่งติเราย่างขึ้นมานี่
อยู่แขวงใด เออ
สาละวัน
ลองไป
จนลืมความความเมื่อยไปเลยว่ามันเย็นแรงนะพี่น้องเย็นแบบพอดี
เออ ขึ้นมาฮอดลืมความเมื่อยเลย
เออ
ผู้แบกเมื่อย
อันใดเซเว่น
อืม
เออเดี๋ยวเพิ่นแบกขึ้นมาเทิงพี่ใดป๊าโถน้องเจ้าแบกมาจั่งใดวะ
เลย
เบิ่งอยู่ขนาด เอื้อยแบกแต่เป้อันเดียวนี่ก็ยังเมื่อยพอแรงเบิ่งน้องเลาแบกเครื่องมาแต่ลงมาขึ้นมาแต่ด่าน
สงสาร
ถุงเท่าใดเออก็สมค่าน้องแบกมาเดะถุงเท่าใดลูกสามสิบพันอือสุดยอด
แม่เดี๋ยวป๊อปตา
ฮะ
จ้ะ
แม่นอยู่บ่เออป๊อบตาแม่นป๊อบแตะบ่
ขอบใจเด้อ
ใจ
โอ้ยโอ้เซเว่นอีเลฟเว่นหน่อยเพิ่นแบกขึ้นมาถึงพี่เด้อพี่น้องเด้อจะหามาเองบ่ลูก
แม่น หามา
โอ้เก่ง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 หลายโดยไปแล้วเราสิไปต่ออีกเนาะเบิ่งเด้อเพิ่นสิกางเต็นท์อยู่บ่อนใดเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งนำพวกเพิ่นก่อนเนาะอ้าโอ้ย เลย ว้ายพู้นเต็นท์บักหลายๆหนึ่งพี่น้อง สุดยอด เดี๋ยวข้อยสิพาพวกเจ้าไปเบิ่งอีกคลิปนี้ยังอีกยาวพี่น้องผู้ใดเบิ่งก็เพลินๆเลยเนาะยังอีกยาวไกลเนาะ
อ้าวพี่น้องเบิ่งเพิ่นจั่งใดการเดินทางสุดโหดสุดคักครั้งนี้ก็ยังบ่ทันเบิดจักเทื่อ มีแต่ว่าสุดส่ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวแหนมสิพาไปเบิ่งอิหยังที่มันลึกลับอิหยังที่มันคักๆอีกเนาะอยู่ณด่านหลวงเราก็ยังอยู่ที่ด่านหลวงปากช่องลาวใต้เราเนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลก์กดแชร์เดี๋ยวแหนมสิไปกางเต็นท์ช่วยหมู่ก่อนเด้อพี่น้องท่ารับชมกันว่าสิเจอปัญหาหรือว่าอุปสรรคอิหยังอีกเนาะบ่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวฝั่งลาวเราและฝั่งไทยนี่พี่น้องเออมาเบิ่งนำกันพี่น้องไปผู้สาวเพิ่นบ๊ายบายแล้วเนาะพี่น้องเจอกันคลิปหน้า NOMNAEM Channel ว่าซั่นว่าซั่น อ้าวก็สิเป็นมะยองมะแยงประมาณนี้ยกซดว่าซั้นโปรดติดตามตอนต่อไปเด้อ